กูแล้ว
อันนี้สำหรับคนที่ต้องการแล้วนะ นี่สำหรับคน การของ 407 เที่ยวบินใหญ่ โอ้ อันนี้ คือตอนที่1โอ้สวยจังเลย โอ้เครื่องบินนี้ใหญ่จังขอพี่ซ่อมดีกว่า ดีต้องขอ เตรียมบันไดพร้อมที่จะขึ้นบิน
ขออีกนานมากเลยนะ
โอเค พร้อมเครื่องบินแล้ว โอเค โอ้ดีจังเลย เครื่องบินใหญ่ของเรา โอ้ไปดีกว่าโอ้ยปวดฉี่ ห้องน้ำปวดฉี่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  อุ้ยปวดฉี่แล้วมันจะเจอห้องน้ำแล้วเจอห้องน้ำแล้ว เจอแล้ว อาบน้ำดีกว่าลาลา ลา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  ลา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  ฮุบ ลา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  อ่ะนั่งสักครู่ โอ้ลงจอดแล้วเหรอโอเค นักบินดีจังเลย อ้าว
เนี่ยต่อไปมันเป็นตอนที่สองแล้วอะ
โอ้ดีจังเลย
เนี่ยมันเป็นตอนที่สองแล้ว มันก็จริงตอนที่สองแล้ว
นี่เย่เย่ ไปหาอะไรกินดีกว่า พาทะเลพาทะเล พอทะเลพอทะเล ที่ไหนเราไม่ได้กับดักอีกาโนโนโน อีกากากาโนโนตา โคโคโนโนโนนะ ว่าเราคงจะไม่ตก เราไปที่อื่นดีกว่า ลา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  ลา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  ลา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  เกิดมาเลยดีกว่า โอ้ตายแล้วเรา ยืนไปกับดักที่การแน่นอนเลย
มันไม่ใช่หรือเปล่า
โอ้ดีจังเลยดีจังเลย ลาก่อน จบขอให้กดไลค์แชร์ด้วยนะครับ
ครับ